สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการฟังธรรมะออนไลน์นะที่ช่อง YouTube แห่งนี้นะ เรามีผมปริ๊นซ์สุคมสรรค์นะเป็นผู้ดำเนินรายการ มาเล่าบรรยายให้ฟังนะ จากหนังสือสร้างบุญ ชนะกรรม แต่งโดยคุณนารีรัตน์ อรุณไทยพิพัฒน์ วันนี้ก็จะเป็นบทที่ สิบเอ็ด สัจจะดีบารมีจะเกิด เมื่อมีการอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วการที่จะได้รับผลเป็นที่พอใจจากแรงอธิษฐานได้นั้น จะต้องเป็นคนดีมีศีลบริสุทธิ์ และเป็น คนพูดจริงทำจริง ซื่อสัตย์และมีความจริงใจ หรือมีสัจจะเรียกว่าสัจจะบารมี แรงอธิษฐานนั้นจึงจะบรรลุผลได้เร็วขึ้น บางคนที่มีสัจจะบารมีสามารถอธิษฐานขอพรได้ สามารถระบุวันที่สำเร็จได้อีกด้วย เช่นขอให้สำเร็จภายใน สามวัน เจ็ดวัน อย่างนี้เป็นต้น การมีสัจจะดีต้องประกอบด้วย มีวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์ การพูดด้วยปิยวาจา มีผลให้ผู้ฟังมีความประทับใจและน่าเชื่อถือ เรามีสติสามารถควบคุมความประพฤติทางกายวาจาได้ มีศีลธรรมประจำใจ ละเว้นจากความชั่วทั้งปวง หมั่นปฏิบัติธรรมเมื่อมีโอกาส ต้องเป็นคนที่พูดจริงทำจริง เมื่อรับปากอะไรกับใครไว้ ก็ต้องทำตามนั้นให้สำเร็จ มีความจริงใจซื่อตรง พูดจริงทำจริง มีความรับผิดชอบต่อทุกเรื่องที่ได้รับมอบหมาย เมื่อทำผิดสิ่งใดต้องรับผิดและปรับปรุงแก้ไข จบบทที่ สิบเอ็ด นะฮะ เพียงแต่เท่านี้นะครับ ขอบคุณนะฮะ ทุกท่าน ท่านผู้ชม ทุกท่าน ที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะฮะ แล้วก็กดกระดิ่งให้กับเรา เพื่อเราจะได้มีกำลังใจในการทำงาน พบกันในโอกาสต่อไปนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะฮะ ตลอดทุกวันนะฮะ ตลอดไป ขอได้รับความขอบคุณ สวัสดีครับ